คือน้องโบโบทีเคเนี่ยไปให้ปากคำแล้วก็ออกมาแถลงข่าวทีเนี้ยโบเนี่ยก็มีคำพูดบางคำที่พูดออกมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันชวนสงสัย
อืม
อย่างเช่นกรณีที่ว่าพวกคุณอยู่กันห้าคนอ่ะอยู่กันหกคนคนหนึ่งตายไปแล้วแต่ห้าคนบนเรือเนี่ยมีคนเดียวก็คือแซนที่เป็นคนเห็นว่าแตงโมเนี่ยตกแบบไหนแล้วไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นแต่สี่คนเนี่ยพูดเหมือนกับว่าไม่เห็นแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสี่คนเนี้ยถึงได้เชื่อแซนว่าตกเพราะนั่งปัสสาวะจริงๆเป็นไปได้ไหมเพราะทุกคนบอกไม่เห็นไงถ้าแตงโมตกแบบอื่นล่ะอันเนี้ยแล้วสี่คนทำไมถึงยังมั่นใจว่าจะต้องเป็นนั่งปัสสาวะ
คือคุณหนุ่มเรื่องนี้ต้องสอบแซนแบบให้ละเอียดอะแล้วตำรวจก็น่าจะได้ข้อมูลมาแล้วหรือเปล่าหรือหรือว่าเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่นะผมก็กังวลอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ารู้ว่าแซนก็ไม่ธรรมดา
อืมอืม อุ๊ยทำไมอ่ะทีนี้เมื่อวานอ่ะเราพูดไปถึงเรื่องของโบบ้าง
อ่ะ
คือน้องโบโบทีเคเนี่ยไปให้ปากคำแล้วก็ออกมาแถลงข่าวทีเนี้ยโบเนี่ยก็มีคำพูดบางคำที่พูดออกมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันชวนสงสัย
อืม
อย่างเช่นกรณีที่ว่าเอ่อ พวกคุณอยู่กันห้าคนอ่ะอยู่กันหกคนคนหนึ่งตายไปแล้วแต่ห้าคนบนเรือเนี่ยมีคนเดียวก็คือแซนที่เป็นคนเห็นว่าแตงโมเนี่ยตกแบบไหนแล้วไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่สี่คนเนี่ยพูดเหมือนกับว่าไม่เห็น
อืม
ถูกไหมฮะแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสี่คนนี้ถึงได้เชื่อแซน ว่าตกเพราะนั่งปัสสาวะจริงๆเป็นไปได้ไหมเพราะทุกคนบอกไม่เห็นไง ถ้าแตงโมตกแบบอื่นล่ะ
อืม
อันเนี้ยแล้วสี่คนทำไมถึงยังมั่นใจว่าจะต้องเป็นนั่งปัสสาวะ
ทุกคนคือเอาเป็นว่าเชื่อแซนหมดเลย
อ่ะอันนี้อันนี้คือคือที่ฝั่งโบเขาเขาตั้งข้อสังเกตแล้วเขาบอกว่าแซนอ้างแบบนั้น
อืม
อ่า
ก็ผมบอกว่าจริงๆแหละ คือคุณหนุ่มเรื่องนี้ต้องสอบแซนแบบให้ละเอียดอะแล้วตำรวจก็น่าจะได้ข้อมูลมาแล้วหรือเปล่าหรือหรือว่าเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่นะผมก็กังวลอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ารู้ว่าแซนก็ไม่ธรรมดา
อืมอืม อุ๊ยทำไมอ่ะ
โอ้ยอันนี้ผมได้ยินข่าวในวันแรกแล้ว แซนนี่ไม่ธรรมดานะครับไม่ใช่ตัวเขาไม่ธรรมดานะผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ธรรมดา
โอ้ยพูดซะอย่างนี้เปิดซะขนาดนี้เดี๋ยวเขามาฟ้องคุณนะ
ฟ้องผมเรื่องอะไรเราผมไม่ได้หมิ่นประมาทเขานี่
อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่เป็นประมาทเหรอ
ไม่หมิ่นครับผมบอกเขามีผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่ธรรมดาไม่ได้บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาเลวนี่เออถ้าอย่างเงี้ยผิด
อืม อื
เออ
มเอาแล้วอย่างเราคุยคุยกันอย่างเงี้ยเอาเรื่องเขามาคุยเขาจะฟ้องเราไหม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำให้เขาเสียหายเราพูดข้อเท็จจริงอ่ะ
อย่างเงี้ยเสียหายไหม
ไม่เสียหายหรอกผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ดี
อ่า ไม่อย่างเงี้ยเสียหายไหมว่าเอ๊ะอย่างงี้ทำไมเอ่อทำไมคือแซนพูดคนเดียวแต่สี่คนทำไมถึงฟังคนเดียวอะไรเงี้ย
ไม่เราไม่ได้ไปฟันธงว่าแซนเป็นฆาตกรนี่
เออ
ถ้าเราไปฟันธงว่าต้องเป็นแซนแน่ๆเลยที่ผลักแตงโมตกจากเรือไอ้อย่างเงี้ยผิด
เอ้คุณพูดทำไมเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนไปตัดนะ
เอออย่าไปตัดแบบนี้นะเมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างนะ
เออยกตัวอย่าง
แล้วและที่สำคัญนะผมไม่เป็นพยานให้ด้วย
ไม่เป็นอีกแล้วเหรอเนี่ยเขาชอบไม่เป็นพยานให้แล้วก็เรียกแขกคนนู้นคนนี้มานะ
เออเอาโอเคตอนนี้คือมันก็ยังมีมุมข้อสงสัยหลายๆมุม
อืม
ถูกไหมว่ามันคืออะไรกันแน่แต่โดยสรุปแล้วตอนนี้เชื่อว่ามันคืออุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำเท่านั้นเองอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำไอ้เงื่อนงำตัวนั้นคืออะไรไม่รู้แต่ทีเนี้ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเขากำลังมีการถกเถียงกันว่าผมมีโอกาสได้คุยกับทนายอาคมแล้วก็ทางทนายเดชา
อืม อืม
มันมีเรื่องของพรบ ทางน้ำ
อืมอืมอืมใช่
ใช่ไหม เอ่อก็คือเรื่องของ ขับเรือเนี่ยมันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพรบของบนบกการจราจรบนบกก็คือดื่มเหล้าแล้วเมาแล้วขับติดคุก
ใช่ อ่า
อ่าแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในน้ำ ขับเรือถ้าเป็นเจ้าของเรือเองนะเป็นเจ้าของเรือเองเป็นเป็นเหมือนกับเรือเรือส่วนตัวเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
คุณดื่มเหล้าแล้วคุณขับเนี่ยมันไม่มีพรบตัวนี้มาเชื่อมโยงถึง
ใช่แต่ว่ากฎหมายอาญาเขาเชื่อมโยงถึงก็คือเรื่องประมาทธรรมดาแต่ว่าไม่มีโทษให้มันอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เออ ติดติดคุกก็ไม่มีอ่าแต่ถ้าเกิดขับรถเมาแล้วขับชนคนตายอันเนี้ยประมาทติดคุกได้
เออเอ้ย อันนั้นได้แต่ว่าจริงๆแล้วข้อหาประมาทมันก็มีโทษจำคุกอยู่แล้วนะ
อ่า
อ่าแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่มีกฎหมายอีกตัวหนึ่งมาสำหรับเมาและขับในเรือ
มารองมารองรับอ่าเมาแล้วขับเรือเนี่ยไม่มี
เออ
อ่าง่ายๆเมาแล้วขับเรือเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นกฎหมายตรงเนี้ยมันไปไม่ถึง
ไม่มี ใช่คือเอาง่ายๆนะสมมติว่าเราไปขับเรือแล้วเราก็ดื่มถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีอะไรเลยก็คือไม่มีใครผิดไง
ถูกไหมฮะ อืม
ก็คือสามารถจะทำได้แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมีใครสูญเสียอันนี้ก็คือไปผิด กฎหมายอาญา
อืม อ๋อฮะ
เออ
ททีนี้ผมผมถามทนายตั้มแบบนี้ถ้าไอ้กรณีแบบนี้ถือว่ามันเป็นช่องว่างไหมเป็นช่องว่างของข้อกฎหมายที่มันควรต้องมีการบูรณาการตรงนี้ไหมว่าให้จริงๆแล้วเนี่ยงั้นต่อไปนี้เนี่ยสมมติเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใหญ่
เออ
ต่อไปในอนาคตใครขับเรือไปเป็นเรือส่วนตัวนะแต่ต้องบอกกันนะไม่ใช่ว่าไอ้เรือสาธารณะจะจะไปดื่มได้ไม่ใช่นะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
เรือสาธารณะเรือข้ามฟากอะไรเงี้ยเขาไม่ได้นะมันมีข้อกฎหมายนะแต่ว่าไอ้เรือส่วนตัวเนี่ยไอ้พรบเอ่อของของของทางอ่าจราจรทางน้ำใช่ไหมเขาเรียกอ่ะ
อืม ใช่ครับ
คือพรบนี้มันไม่มีตรงนี้ที่มาคุม
ไม่มีไม่มี
ต่อไปคนก็ดื่มแล้วก็ขับกันแล้วมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่มีอะไรไปเชื่อมโยงถึงอ่ะ
ก็ก็ดีแล้วครับเนี่ยเรามาพูดกันตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเรียกร้องให้มีการมีกฎหมายตัวเนี้ยนะ
อืม
เพราะว่าอนาคตเราก็ได้ยับยั้งไม่ให้มีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นอีกได้นะครับ
ครับ
อืม
ก็คืออันนี้อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งประเด็นที่ที่สังคมน่าจะต้องรับรู้เอาไว้ด้วยเหมือนกันเพราะหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยคุณดื่มเนี่ยจะสามขวดหกขวดอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องมีคุณคุณมีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกำหนดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ได้มีกำหนดไว้ตรงนั้น
อืม ไม่ไม่ได้มีครับอันนี้อันนี้ก็ฝากไว้เลยดีกว่าเนี่ยผมผมคิดว่ามีนักการเมืองเข้ามาดูกันเยอะเหมือนกันนะในเพจโหนกระแสนะครับ
ฮะ
ก็ถ้าเกิดเห็นตรงนี้แล้วนะครับเนี่ยคุณหนุ่มกับผมออกมาพูดเนี่ยควรจะต้องมีการ ร่างกฎหมายตรงนี้แล้วแหละ
เออ
นะครับคือไม่ไม่ได้มีแต่ว่าเมาแล้วขับทางทางบกอย่างเดียวนะต้องมีทางเรือด้วยนะครับเพราะก็มีหลายคนที่แบบว่ามีฐานะและมีเรือส่วนตัวนะครับแล้วก็ไปชิลกัน
เออ อืมอืมอืม ทีนี้เนี่ยไอ้กรณีที่คนอันนี้ผมคุยถึงคนรวยนิดนึงนะขออนุญาตมีเรือแล้วเอาลงมาลงกันในแม่น้ำเจ้าพระยาวิ่งมาจริงๆมันต้องมีกระบวนการไหนที่มัน
ตรวจสอบใช่ไหม
ตรวจสอบหรือมาควบคุมมากกว่านี้ไหม
จริงๆแล้วเขามีกระบวนการตรวจสอบและควบคุมพอประมาณนะแต่ว่าเรือเนี่ยมันคนที่มีเรือส่วนตัวเนี่ยน้อยมันก็เลยตัวเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไม่ได้อะไรมากนะผมว่า
อืมอืม
เออมันไม่เหมือนกับรถที่แบบว่าคนมาใช้กัน ทุกคนอะเกี่ยวข้องกับรถยนต์อะนะครับแต่คนที่โดยสารทางเรือหรือว่าที่จะ เอ่อมีเรือส่วนตัวมันมีน้อยมาก
อืม
อืม
อืมอืมเข้าใจเพราะฉะนั้นอันนี้คือถือว่าเป็น เป็นกรณีตัวอย่างแล้วน่าจะมีการถอดบทเรียน
ใช่ครับ
ถูกไหมนำสู่เรื่องของการร่างพรบตัวนี้ขึ้นมาด้วย
ถูกต้องครับ
ไม่งั้นมันก็คือมีแต่เมาแล้วขับรถ
อืม
แต่เมาแล้วขับเรือนี่ไม่มี
ไม่มี
อ่ะโอเคอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่สังคมกำลังตั้งข้อสงสัย